สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ต้มยำทำครัว Channel นะคะ วันนี้เรามีเมนู อีสานบ้านเฮานะคะ เป็นปลานิลหมกหม้อ น้ำขลุกขลิกนะคะ ได้กลิ่นหอมจากเครื่องเทศ พริกแกงของเราก็จะมีหัวหอม ตะไคร้ ซึ่งเราจะตำใส่กัน ตำใส่กันเสร็จแล้วก็เราก็จะใส่ตัวพริกแดง
ค่ะสำหรับเมนูนี้เราจะปรุงเสร็จตั้งแต่ก่อนที่เราจะตั้งไฟเลยนะคะ เพื่อนๆพร้อมกันหรือยังคะ
ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เราเข้าครัวกันเลยค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องเตรียมพริกแกงก่อนนะคะ เราจะตำพริกแกงด้วย ตะไคร้ แล้วเราก็ตำค่ะ จากนั้นใส่หัวหอมค่ะ เราจะตำให้แหลกเลยนะคะ ค่ะ พอตะไคร้กับหัวหอมแหลก เราก็จะใส่ตัวพริกแดงลงไปเลยค่ะ หลังจากนั้นก็ตำอีกค่ะ ตำให้เข้ากันเลยนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้ว เราก็พักไว้ค่ะ นำปลานิลที่เราสับแล้ว เอาไปทำความสะอาดด้วยเกลือ แล้วก็ล้างด้วยน้ำนะคะ เพื่อจะให้เมือกและความคาวของปลานิลออก จากนั้นเราก็เอานำมาใส่โถ เพื่อจะทำการนวดและคลุกเคล้าส่วนผสมกับพริกแกงของเราค่ะ จากนั้นเราก็ใส่พริกแกงค่ะ แล้วคนตัวพริกแกงกับปลานิลให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่น้ำตาลทราย แล้วใส่ผงชูรสค่ะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ แล้วใส่น้ำปลาร้าค่ะ แล้วคนให้ส่วนผสมเข้ากันค่ะ ส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เราใส่ต้นหอมค่ะ จากนั้นตามด้วยใบแมงลักค่ะ สุดท้ายด้วยผักชีลาวค่ะ แล้วเราก็คนให้ทุกๆอย่างเข้ากันค่ะ ค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็จะมาเริ่มหมกกันเลยนะคะ เราจะตักทุกอย่างลงใส่หม้อนะคะ เสร็จแล้วใส่น้ำเปล่าลงไปค่ะ เป็นน้ำล้างโถเรานี่แหละค่ะ จากนั้นเราก็จะติดไฟเลยนะคะ เราจะใช้ไฟกลางนะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อเลยค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 5-7 นาที ค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ปลานิลหมกหม้อแล้วนะคะ กลิ่นหอมสุดๆเลยค่ะ จะทานกับข้าวสวยหรือจะทานกับข้าวเหนียวก็ได้นะคะ ปลานิลหมกหม้อพร้อมตักลงจานพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เห็นแล้วใช่ไหมคะว่ามันง่ายมาก ขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลย ก่อนจากกัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในทาง Facebook ของเรานะคะ แล้วอย่าลืมกด Subscribe ในทาง YouTube ของเรา เพื่อให้เป็นกำลังใจให้กับแม่ครัวนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ